สวัสดีครับ วันนี้มีมีดมาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นมีดที่ หลายๆท่านที่อยู่ในวงการก็น่าจะรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ กับ Buck 110 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เขาเรียกว่า รุ่น Slim Hunter นะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ออกแบบมาให้ ใช้งานทั่วไปนะครับ ใช้งานแบบลุยๆได้ แล้วราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาตัวนี้จะ ล่าสุดจะอยู่ที่ประมาณ 1,450 บาทถึง 1,500 กว่าบาทนะครับ แต่เมื่อก่อนนะราคามันแค่ 1,100 1,200 นะครับ แต่นี้ราคาก็ขึ้นแล้วเนาะ ตัวนี้ ผมเคยรีวิวไอ้รุ่นน้องของมันไปแล้วนะครับ ในช่องก็จะเป็น Buck 110 ตัว Slim Ranger นะครับ Slim Ranger ตัวนั้นก็จะเป็นด้ามสีแดงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้เป็นด้ามสีเขียวนะครับ แตกต่างกันที่ขนาดนะครับ ขนาดตัวมีดนะครับ ขนาดตัวมีด แล้วก็ราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าตัว 112 เนี่ยจะราคาน่าจะประมาณ 1,300 นะครับ ราคาปัจจุบัน 1,200 ถึง 1,300 เนาะ ส่วน 110 เนี่ยจะอยู่ที่ 1,400 ถึง 1,500 นะครับ ยังมีให้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ เป็นมีดที่ เหมาะกับเป็นมีดเล่มแรกของ หลายๆคนก็ได้นะครับ เห็นหลายคนในกลุ่มเนี่ย ทักส่วนตัวถามผมมาว่าผมจะซื้อมีดเล่มแรกเนี่ยควรเลือก รุ่นไหนดี ผมก็บอก ถามเขาก่อนนะครับว่ามีงบเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอยู่นะครับสำหรับมีดเล่มแรกของ วิธีการเลือกซื้อเนาะวิธีการเลือกซื้อ เดี๋ยวมารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Buck 110 นะครับ เอาเรียกสั้นๆว่า Buck 110 แล้วกันเนาะ ตัวต้นฉบับของเขาเนี่ยจะเป็นตัว 110 Folding Hunter ก็คือด้ามจับเนี่ยจะเป็นทองเหลืองผสมไม้ผสม stainless steel นะครับ ตัวนั้นก็จะหนาบึกบักเลยตัวใหญ่นะครับ แต่ขนาดมีดก็จะเท่ากันนะครับ ความยาวเท่ากัน แต่ผิวใบมีดจะไม่เหมือนกันนะครับ ผิวใบมีดตัวนั้นจะเป็นผิวซาติน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผิวซาติน ส่วนตัวนี้เป็นผิว stone wash นะครับ ก็เหมาะกับใช้งานทั่วๆไปดีนะครับ เพราะว่า ข้อดีของมันเลยคือ เวลาเราใช้งานแล้วมันเกิดรอยที่ตัวโลหะเนี่ย มันจะมองแทบไม่ค่อยเห็นนะครับ เนื่องจาก ตัวใบมีดมันก็โดนขัดมาจากหินแล้วก็เป็นรอยอยู่แล้วนะครับ เป็นรอยอยู่แล้ว ทรงใบมีดเป็นทรง clip point นะครับ ทรง clip point สวยและคลาสสิกมาตั้งแต่สมัยต้นตระกูลเขาแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ไม่เหมือนกับตัวต้นแบบที่เป็น 110 ตัวแรกของเขานะครับ คือ ระบบเปิดเนี่ย ไอตัวนี้มันจะเป็นออกแบบมาให้เปิดมือเดียวได้นะครับ ก็คือเป็นทำ stud ทั้งมือซ้ายมือขวาเนาะ ส่วนตัวนั้นจะเป็นระบบเปิดแบบ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ แต่ว่า ถ้าเรียกภาษาบ้านๆเราคือใช้เล็บจิก ใช้เล็บจิกตรงนี้มันจะมีร่องเล็บตรงนี้เนาะ แล้วก็เปิดนะครับ ต้องใช้2มือในการเปิดและใช้2มือในการปิดนะครับ ตัวนั้น ส่วนตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายๆนะครับ น้ำหนักเบา มือเดียวเปิดได้นะครับ มือเดียวเปิดได้ และบางมาก บางและเบามากนะครับ น้ำหนักแค่100 กรัมนิดๆเอง นะ เปิดมือเดียวได้ทำสตาร์ทปึ๊บ เห็นไหมฮะ ระบบล็อกก็จะเป็นระบบ back lock นะครับ ซึ่งเป็นระบบ back lock ที่ ใช้มากันตั้งแต่รุ่น Buck 110 รุ่นแรก นะครับ เก่าแต่ยังเก่านะครับ มันจะอยู่ท้ายๆด้ามนี่เนาะ เหตุผลที่มันอยู่ท้ายด้ามมันไม่อยู่ตรงกลางๆเนี่ยเหมือนพวก Spyderco หรือว่า Cool Steel เพราะว่า มัน ออกแบบมาให้ ผู้ใช้เนี่ยเวลาพับเก็บนะครับ ต้องใช้2มือนะครับในการพับเก็บเพื่อความปลอดภัยเนาะ ก็กดอย่างนี้แล้วก็พับเก็บอย่างนี้ครับปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของระบบ back lock เลยคือแข็งแรงปึกปักเทียบจะน้องๆใบตายนะครับ แต่ข้อเสียคือ เวลาใช้งานไปนานๆเนี่ย มันอาจจะมีคอนบ้างนะครับ ถ้าใช้งานหนักๆ นะครับ เนื่องจาก มันโดน เขาเรียกว่าเนี่ยครับโดนเสียดสีและโดนกระแทกอย่างนี้ประจำนะครับ มันอาจจะมีคอนบ้างนิดหน่อยนะครับ และ ข้อเสียของเขาเลยคือ ข้อพิจารณาแล้วกันเนาะไม่เรียกว่าข้อเสียหรอก ไอตัว ประกับเนี่ย ตัวน็อตต่างๆเนาะ ตัวหมุดยึดเนี่ย มันไม่ได้เป็นเกลียวน็อตให้เราไข เพื่อจะสามารถ service หรือว่าทำความสะอาดได้นะครับ มันเป็นการตอกมาเลยนะครับ เนี่ย ข้อเสียคือมันทำความสะอาด เองไม่ได้นะครับนั่นเอง ส่วนข้อดีเลยคือมันจะไม่มีวันน็อตคลายและน็อตหายเด็ดขาดนะครับ อย่างเช่นพวกมีดพวก อย่างมีดพวกนี้นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยก็มีโอกาสน็อตคลายแล้วก็หลุดหายได้นะครับ ถ้าใช้ในงานในชีวิตประจำวันเนาะแต่อย่างนี้ไม่มีโอกาสหลุดหายได้เลยนะครับ ตัววัสดุใบมีดลืมบอกไปเลย วัสดุจะเป็นสแตนเลส 420 HC นะครับ ก็ เรียกได้ว่าใช้งานทั่วไปนี่สบายๆนะครับ ลับคมง่าย สนิมขึ้นยาก นะครับ มีการตอกโลโก้ Buck มาด้วยนะครับ 110 ส่วนด้านข้างที่เป็นสัญลักษณ์แปลกๆเนี่ยมันจะเป็นปีที่ผลิตนะครับ ก็ ไปหาดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ว่าผลิตปีไหน อันนี้ผมยังไม่ได้หาดูเนาะ แล้วก็มีโลโก้ยิงมาว่า USA เป็นมีดพับ ท่านใดที่จะหามีดพับเล่มแรก แล้วบอกว่าผมอยากได้งานอเมริกาครับพี่ นี่เลยครับ Buck 110 นะครับ งานอเมริกา ผลิตอเมริกานะครับ แบรนด์อเมริกาแล้วก็ผลิตอเมริกานะครับ QC ก็แน่นปึกนะครับ ส่วนด้ามจับจะเป็นGFN นะครับ ก็คือเป็น วัสดุเป็นพลาสติกเสริมพวกใยแก้วไนลอนต่างๆ เพื่อให้มันเหนียวแล้วก็ทนทานมากขึ้น ครับมุดหยึดเนี่ย ตัวหมุดยึดโอ้โหผมพูดผิดนะครับขออภัย <laughs> ตัวหมุดยึด จะเป็น ทองเหลืองนะครับทองเหลืองเพราะว่าจากการ ที่ผมเคยมีมาหลายเล่มเนี่ยแล้วก็ขายทิ้งไปเนาะ เคยจับเล่นเนี่ยถ้าพวกเล่มไหนที่ผมได้มือสองมาแล้วเขาใช้งานหนักๆมาเนี่ยมันจะเป็นขึ้น เขาเรียกว่าขึ้นคราบ เขียวๆนะครับดูแล้วรู้เลยว่าเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองนะครับ ตัวระบบล็อกก็จะเป็นสเตนเลสนะครับตรงนี้ ตัว back spacer ท้ายๆด้ามก็จะเป็นสเตนเลสนะครับคลิปเนี่ยเป็นสเตนเลสนะครับ ย้ายฝั่งได้แค่ ตรงท้ายด้ามนะครับซ้ายขวา ย้ายฝั่งได้ ส่วนคลิปเนี่ยเป็นการพกแบบ deep carry เลยนะครับอันนี้ชอบส่วนตัวชอบมากนะครับ เห็นไหมเวลาพกมันก็จะอยู่ประมาณนี้โผล่มาแค่นิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เป็นการพกซ่อนนั่นเองนะครับไม่มีรูร้อยเชือกร้อยพาราคอตนะครับ ก็ ไม่สามารถร้อยเชือกและพาราคอตได้นะครับแต่ว่าถ้าจะร้อยจริงๆก็อาจจะร้อยเข้ากับรูนี้ ก็ได้นะครับหรือว่ารูนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดเนาะ มิติตัวมีดก็ จับใช้งานถนัดมือดีนะครับเป็นเล่มขนาด เกือบจะ full size เลยนะใบมีดยาวประมาณ3นิ้วกว่าเลยนะครับ น่าจะ 3.5 นิ้วได้เนาะ นี่ครับจับถือถนัดมือดีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ มิติตัวมีดเนี่ยบางมากๆเรียกได้ว่าบางเบานะครับบางเบา แต่ถ้าท่านใดคิดว่ามัน ยาวไปนิดก็ไปเลือกตัว112ก็ได้นะครับ112ก็จะเล็กกว่านี้นะครับอันนั้นก็จะใบมีดอยู่ราวๆ2 ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะ 2.7 นิ้วได้นะครับ 2.5 ถึง 2.7 นิ้วมั้งครับประมาณนะครับโดยประมาณ ก็ประมาณนี้นะครับกับ Buck 110นะฮะ ส่วนข้อพิจารณาสำหรับผมเนี่ยผมว่า ตัว ข้อด้อยของมันเลยสำหรับระบบ back lock แบบนี้คือเนี่ย มีดมันมีโอกาสอ้าขึ้นมาเองอย่างนี้ครับ นะฮะ มีโอกาสอ้าขึ้นมาเองก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเผื่อไปโดนคมมีดมันเนาะ นะครับมันจะไม่เหมือนพวกระบบ liner lock หรือว่า frame lock นะครับที่มันจะมีเดือย จะมีลูกปืนแล้วก็เดือยตรงนี้ ซึ่งเอาไว้กันมีดอ้าออกมาเองนะครับมันจะมีจังหวะล็อกนิดนึง กึ๊บนี่ฮะ โอกาสที่มันจะอ้าออกเองอ่ะค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับแต่อันนี้ค่อนข้างจะ ง่ายระดับหนึ่งนะครับซึ่งเวลาพกก็ ระวังนิดนึงนะครับ แต่ถ้าพก กระเป๋าด้านขวาแล้วก็ตัวสันมีดชิดกับขอบกระเป๋ากางเกงในลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ โอกาสที่มันจะอ้าออกแล้วก็เปิดเองอย่างเงี้ยค่อนข้างจะยากนะครับ ค่อนข้างจะยาก ก็ ประมาณนี้นะครับกับมีดพับที่หลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็ เหมาะกับเป็นมีดเล่มแรกนะครับเหมาะกับเป็นมีดเล่มแรกของหลายๆคนนะครับกับ Buck 110นะครับ รุ่น ชื่อรุ่นมัน มีแยกย่อยเยอะนะครับทั้ง Slim Ranger Slim Hunter โอ้โห แต่ตัวนี้มันจะเป็น ตัว Slim นะครับ Slim Hunter Select นะครับ ชื่อถ้าเรียกชื่อมันเต็มๆนะ Select ก็เป็นชื่อรุ่นที่ว่า ตัวด้ามจับอาจจะมีหลายสีนะครับ มีทั้งสีเขียว สีเทา สีน้ำเงิน สีแดง สีส้มนะครับ สีส้ม ส่วนตัวนี้เป็นสีเขียวเนาะ สีเขียว ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ๋อลืมบอกเทคนิคอย่างหนึ่งถ้าสมมติ ท่าน ข้อเสียของมันคือมันไอตัว back lock เนี่ยมันเก็บมือเดียวไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอก เทคนิคนิดนึงสำหรับท่านที่อยาก จะใช้งานมือเดียวเนาะสมมติมือหนึ่งอาจจะ จับราวบันไดอยู่หรือว่าจับชิ้นงานอะไรอยู่นะครับก็คือไม่ว่างมาปิด2มือนะครับ สมมติท่านเปิดมือเดียวแล้วใช่ไหมปุ๊บ แล้วท่านอยากจะเก็บมือเดียวเหมือนกันนะครับ แนะนำให้ ทิ้งมีดทิ้งดิ่งลงประมาณนี้ครับ45องศาหรือว่า ทิ้งดิ่งตรงๆเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวสันมีดเนี่ย ไปกดเพื่อจะพับเก็บกับ ขอบ กระเป๋ากางเกงหรือว่าขอบอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวท่านเนาะ ประมาณนี้แล้วท่านก็เอามือออกจาก ตัวรางมีดนะครับ นี้แล้วค่อยถูเก็บเข้าไปนี้ก็จะเก็บมือเดียวได้เหมือนกันนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆอันนึงที่ผม เวลาผมใช้งานมือเดียวอย่างเงี้ย แล้วผมไม่สะดวกจะเอามือมาพับเก็บอีกมือหนึ่งผมก็จะใช้ การดันอย่างนี้ นะครับสำหรับ ขอบขากางเกงนะครับ ที่ผมใส่เกงยีนอยู่เนาะ มันก็จะเก็บมือเดียวได้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋า ก็ประมาณนี้นะครับกับ Buck 110นะครับ มีดเล่มแรกเหมาะกับเป็นเล่มแรกสำหรับใครหลายๆคนนะครับ ได้งาน USA นะครับน้ำหนักเบาวัสดุดีงานประกอบเนี้ยบนะครับ มีชื่อเสียงมายาวนานแทบจะเป็น100 ปีนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ทิ้งคอมเมนต์แล้วก็ ทิ้งข้อติชมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามพัฒนาในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม